กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู add-on Meteor กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะนี่คือหน้าตา guidebook ของเขานะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพวกภัยพิบัตินะฮะนี่ครับเห็นไหม ก็มาเปิดดูกันได้อะ ตามนี้ฮะ ในภัยพิบัติอะ จะมีแร่มาด้วยนะครับผมอันนี้คือแร่ที่ drop มาจากอุกกาบาตตกนะ นี่คือหน้าตาแร่เขานะครับผม โอเค นี่ครับเวลาขุดแล้วจะได้เป็นแร่แรงโน้มถ่วงฮะ นี่ และก็ให้รอเข้าเตาเผาไปเลย มันก็จะเผาออกมาได้เป็นก้อนแร่อย่างนี้ฮะพอเราได้เป็นก้อนแร่มาแล้วเราก็สามารถเอามา craft สิ่งต่างๆใน add-on ตัวนี้ได้หมดเลยทั้งพวกชุดทั้งพวกอาวุธเนี่ยจะมีอยู่ประมาณนี้เลยฮะ เดี๋ยวพาไปดูอันแรกที่ต้อง craft อ่ะ อันนี้จำเป็นสำหรับคนที่ไม่อยากเจอภัยพิบัตินะฮะ แนะนำว่าให้ craft ไว้นี่ตามนี้สุดครับ โอเค ไอ item อันเนี้ยมันมาพร้อมกับ golem ที่มากระดาวตกนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวพาไปดูหน้าตาไอ้เครื่องนี้ก่อน เครื่องป้องกันภัยพิบัติฮะ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูวิธีใช้ตอนท้ายคลิปนะอันนี้ผมเก็บไว้ก่อน โอเคฮะแล้วก็ต่อมาจะเป็นพวกอาวุธชุด นี่สูตรครับดูได้ตามปกติเลยฮะเห็นไหม มันก็จะใช้พวกแร่เนี่ยแหละแร่ของดาวตกนะฮะ นี่ตามนี้ โอเคเดี๋ยวใส่ชุดให้ดูฮะนี่ครับ พอใส่หมวกแล้วมองเห็นตอนกลางคืนนะครับผม โอเคพอใส่ชุดแล้วตกลงอย่างนุ่มนวล พอใส่รองเท้าแล้วได้ speed แล้วพอใส่กางเกงสิใส่กางเกงได้ speed แต่ใส่รองเท้าได้อะไรอ่ะ อ๋อรองเท้าเหมือนจะไม่มี buff อะไรนะเดี๋ยวผมขอลองถอดดูก่อน อ๋อ คือรองเท้ามีตกอย่างนุ่มนวลนะครับผม ผลเหมือนกันกับชุดฮะ โอเคเลยตามนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวอาวุธกันเริ่มจากอันแรกเป็นดาบฮะ เดี๋ยวขอเรียกม็อบ ปึ๊บ นี่ฮะดาบเวลาตีแล้วมันจะลอยขึ้นฟ้าอย่างนี้ฮะ อือหือ อือหือถือว่าเป็นดาบที่ค่อนข้างโกงใช้ได้เลยนะโอ้ค่าความทนทาน 2,000 นะฮะอย่างเยอะเลย โอ้ใช้ได้ฮะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูนี่ฮะขวานฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ นี่ว่าจะตัดทั้งต้นหรือเปล่า โอเคตัดทั้งต้น แต่ใบไม่ตัดนะ ตัวต้นอ่ะตัด โอเคครับเดี๋ยวลองปลูกใหม่นะ ปึ๊บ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 อ้าว นี่ครับเห็นไหมทั้งต้นนะ ปึ๊บโอ้โหยังแจ่ม โอเคเลยขวานตัดทั้งต้นได้ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคนี่ โบ๊ะเขาให้ทั้งต้นแต่ใบยังอยู่นะ ใบไม่ได้ตัดไปด้วยนะฮะ และค่าความคงทน 2,000 เหมือนกัน เยี่ยมนะ นี่ฮะ โอ้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ฮะ 2,000 โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นไอ้นี่ฮะ pickaxe กับพลั่วจะเป็นแบบขุดอ๋อ 3x3 ฮะ โอเคนี่ฮะ 3x3 โอเคเลย นี่ครับ อ่ะแล้วก็ นี่ก็ 3x3 เหมือนกัน ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าใช้ได้ฮะ โอเคเลยและก็ต่อไปจะเป็นจอบนะครับผมอันเนี้ยสามารถใช้คู่กับเมล็ดได้นะเดี๋ยวผมไปดู เห็นไหม ปึ๊บกดขุดครั้งหนึ่งแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ กด2ครั้ง นี่เห็นไหม มันจะเป็นการใส่เมล็ดไปด้วยในตัวเลยฮะนี่เห็นไหมสะดวกดีฮะ ถือว่าสะดวกใช้ได้เลยนะอันนี้ โป๊ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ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 นี่ตามนี้เลย ใช้งานสะดวกมากแล้วตอนเก็บล่ะอันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะแต่ผมขอ ทุบบล็อกนี้ระหว่างบล็อกน้ำขออนุญาตเปิด game mode นะครับ แล้วก็เอาบล็อกน้ำมา ไม่ใช่บล็อกน้ำสิเอาถังน้ำมานี่ครับ แล้วก็เร่ง speed ฮะแล้วก็เดี๋ยวลองเก็บเกี่ยวดู อ๋อเหมือนจะเก็บแบบเยอะๆไม่ได้นะตอนแรกผมคิดว่าจะเก็บแบบเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่มันสะดวกแค่ตอนปลูกฮะเนี่ยเห็นไหมตอนปลูกคือสะดวกฮะ เราไม่ต้องแบบยังไงอะ เราไม่ต้องคอยสลับมือไปหยิบส่วนของเมล็ดพันธุ์อะ ก็ถือว่าสะดวกอยู่นะ แล้วถ้าเราเอาเมล็ดพันธุ์ไว้ช่องบนมันสามารถดึงมาได้ปะอันนี้ผมสงสัยดึงได้ฮะ โอเคโอเคโอเค ถือว่าไม่แย่นะถ้าแบบนี้ นี่ฮะเห็นไหม มันดึงเมล็ดพันธุ์จากในตัวเราลงไปเลยฮะก็ถือว่าดีนะ ใช้งานได้จริงฮะ ไม่แย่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  โอเคไป อันสุดท้ายจะเป็นธนูฮะอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรก็ยิงธนู <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเอาม็อบมาก่อน นี่แล้วก็เรียกมาฮะ แล้วก็ง้างยิง พลุ อ๋อ ธนูเวลายิงแล้วจะติดสถานะลอยตัวนะ โอเค โอเค โอเคนี่ฮะยิงให้ลอยไปเรื่อยๆได้ แล้วก็ปล่อยเดี๋ยวปล่อยให้มันตกมาตุยฮะ ดูมันจะนานแค่ไหน เอ๊ะนี่ครับตุยละ โอ้โห เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นธนูที่โกงใช้ได้เลยนะ ธนูไม่แย่ฮะค่าความคงทนก็ ไม่ได้เยอะแต่ที่เหลือก็เท่ากันหมดเลยนะ 2,000 2,000 2,000 2,000 <laughs> ค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูภัยพิบัติฮะนี่มี3อันฮะ ไป เราไปเริ่มจากอันแรกเลยก็คือดาวตกนั่นเองฮะปล่อยไหนดีอ่ะ ปล่อยตรงนี้แล้วกันรึบ นี่ครับ ดาวตกมันจะมาอย่างนี้เลยฮะโอ้โหลูกมันเริ่ม มันตามเรามาปะหรือเราวิ่งหนีได้ปกติเหรอ อ๋อมันไม่ได้ตามเรานะ มันตกอยู่ณจุดนั้นเลยฮะ โอเค โอ้โห เฮ้ยนี่ครับ ที่ผมบอกอะไอโกเลมตัวนี้แหละ และนี้อะไรเนี่ย ตีแล้วลอยขึ้นฟ้า โอเคตอบเป็นไอ้นี่ฮะ ตอมฮะ โอเค แข็งใช้ได้ฮะและตีแล้วไม่ติดรอยด้วยนะโกเลมเนี่ย โอ้โห โอเคเลย เฮ้ยไม่ drop จริงๆมัน drop นะแต่น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแหละโอ้โห กี่ตัวเนี่ย คือโกเลมเยอะมาก โอเคโหแข็งอยู่นะ โอเคตุยละ drop นี่ฮะ โอ้โห drop ผมคิดว่าจะไม่ drop ซะแล้ว เอ๊ะ แต่ทำไมอันนี้ฮะแต่ทำไมบล็อกมันไม่ถูกทำลายอ่ะจริงๆบล็อกมันควรจะถูกทำลายนะ หรือเพราะไอ้ตรงพื้นที่นี้ผมสร้างใหม่บล็อกมันก็เลยไม่ทำลายอ่ะเดี๋ยวไปดู UFO กันฮะโอ้โห ไปดูสิ อ๋อกลางคืนนะ โอเคมีเลือกเวลาเกิดซะด้วยนะ โอเคกลางคืนอ๋อ ปักท็อตแล้ว UFO ไม่เกิดด้วยนะ บ้าบอมากโอเคเดี๋ยวไปจุดไกลๆหน่อยฮะ มา ขอกินอาหารหน่อยนะ โอเคแล้วก็เรียก UFO อ้าวทำไมอ่ะงง นี่มาแล้ว อะไรของเองกันเนี่ย แล้วมาสักไกลด้วยนะ นี่ยิงซะนี่ ไม่เห็นมีตัวอะไรลงมาเลยอะ เอ๊ะ เอ้ยอะไรอะ บทจะโผล่มาก็โผล่มาบานเบอร์เลย โอเคนี่ฮะมาแล้วเอเลี่ยน อุ้ย อะไรวะนั่น โอ้โอ้มันหมุนต่อยเราฮะ โอเคหมุนต่อยหมุนต่อย เราก็ยิงเอาสิเอาสิ นี่ฮะโชะโชะโชะ ยิง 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 มันตกจากที่สูงไม่เป็นไรนะ รู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น เนี่ยเห็นไหม มันตกจากที่สูงไม่เป็นไรฮะ โอ้เป็นตัวที่น่ารำคาญใช้ได้เลยนะ โอเคตุยแล้วแล้วมีของอะไร drop ไหม ไม่เห็นนะ ไม่เห็นของ drop เลยฮะ แล้วก็สุดท้ายดาวหางฮะ อ๋อนู่นฮะดาวหาง อ๋อ โอ้มัน drop item มาอย่างนี้เลยนะ อ๋อมีบอกจุดด้วยนะ อันนี้คือจุดที่ของ drop ลงมานะฮะ โอ้โหเยอะซะด้วยผมกดซะรัวเลยไงเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยอะไรอะ NPC ใหม่ โอ้โหมี3ตาด้วย อ้าว ไม่เห็นมีอะไรให้แลกเปลี่ยนเลยฮะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะบั๊กหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มันควรจะแลกเปลี่ยนได้หรือเปล่านะเพราะเมื่อกี้นี้มันเปิดหน้าแลกเปลี่ยนมาแล้ว แต่มันหา item ไม่เจอฮะ แปลกดีฮะ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวกลับไปดูดาวตกอีกรอบหนึ่งนะ นี่ฮะผมอยากรู้มันจะทำลายบล็อกไหมเดี๋ยวเรียกไปเยอะเลย กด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 โอ้ยแหลก โอ้แหลก อุ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด game mode นะเฮ้ยเปิดไม่ทันแล้ว เรียบร้อย <laughs> โอ้โห แหลกฮะแหลกเลย อุ้ยอุ้ยหน้าสั่นโอเคเดี๋ยวบินกลับไปใหม่ <laughs> บ้าบอมากล่อสักค้างไปพักหนึ่งเลยฮะ โอ้โหนี่แหละ นี่คือดาวตกฮะ มันจะมาพร้อมกับโกเลมแบบบานเบอะ ไม่ใช่แค่นั้นนะยังมีพวกแบบพืชอย่างพวกเนี้ย นี่ครับโอเค โอ้โห เดี๋ยวนะพืชใหม่คือเยอะมากเลยฮะ โอเคนี่หน้าตาพืชใหม่นะ โอ้แล้วโกเลมคือเยอะเกิน โอเคเดี๋ยวขอลองทุบดูหน่อย อ๋อ คือมันทุบแล้วมันก็ได้เป็นพืชอยู่ดี น่าจะเอาไว้ตกแต่งบ้านนะไอ้พืชเนี้ย เนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหม ผมคิดว่าน่าจะเอาไปตกแต่งบ้านนะแล้วก็นี่ฮะแร่ที่มาพร้อมกันเฮ้ย โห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 ตีนทั้งนั้น โอเคผมสำหรับ add-on Meteor ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอย่างไรจะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย